สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้ามาพาเอ้ยมาพาว่าซั่นมาเบิ่งอันบักอันสตรอเบอรี่น้อยพี่น้องสตรอเบอรี่ป่ามาเก็บจ้ามาเด้อจ้ามาเก็บ มาเก็บนำกันนี่หอมอันนี้สตรอเบอรี่ป่านี่มันสิหอมอยู่ไสรู้บ่พี่น้องนี่สตรอเบอรี่ป่านี่อยู่บ้านเจ้าของนี่ล่ะจ้าอยู่อันสวนหย่อมมันสิขึ้นทุกปีเก็บไปกินทุกปีเลยเบิ่งแหน่กำลังขึ้นงามเลยพี่น้องลูกนี้บ่ค่อยงามอยู่เฮียนเจ้าของนี่นี่พี่น้องอยู่สวนหย่อมอันเสียงอันเสียงรถมันสิดังๆเลยเด้อพี่น้องเด้อเขาก่อสร้างอยู่ข้างบ้านมีทุกมีทุกอย่างอยู่ในบริเวณบ้านพี่น้องเอ้ย <laughs> มีให้เก็บทุกอย่างผลไม้แต่มันบ่มีหลายนะมันมีบ่ละต้นสองต้นสามต้นไปมันก็อยู่ปะอุ้มหญ้านี่แหละอืมกล่องทรายเร็วก็ขอโทษด้วยพี่น้องนี่แหละเสียงอันเขาเจ้าก่อสร้างมันดังพี่น้องเอ้ยมันก็อยู่ข้างบ้านนี่เนาะขอโทษด้วยจ้าพี่น้องมันดังแฮงอ่ะคิดซะว่าเป็นดนตรีประกอบไปละ <laughs> มันบ่ได้ปลูกเด้พี่น้องมันขึ้นเองขึ้นเองของมันทุกปีมาหาเก็บแถวนี้แหละจับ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 ไปความสุขเนาะพี่น้องมันมันรสชาติมันโอเคบ่รสชาติมันก็โอเคอยู่แต่ว่าแต่ขอบอกด้วยพี่น้องหอมหอมสตรอเบอรี่ป่าเนี่ยหอมอีหลีเปิดหญ้าขึ้นนี่แหล้วพี่น้องมันอยู่แถวนี้แหละลูกนี้มันสิ เก็บกินทุกปี อยู่บริเวณบ้านบ่ไปไส กล้องส่ายเร็วก็ขอโทษด้วยจ้า อือฮึ ได้กินย้อนมันทุกปีเด้ล่ะพี่น้อง สี่ห้าปีแล้ว ความสุขเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในบ้านเฮานี่แหละ ความสุข หาเก็บไป มันมีให้เก็บก็เก็บ ตามจริงมันอยู่ฝั่งพุ่นมันก็หลายอยู่เดะ ลูก ลูกมันน้อยโพด ลูกมันบ่ค่อยใหญ่เนาะ ต้องทำใจ เนาะพี่น้อง ดกอยู่เด้ แต่บ่เคยถอนทิ้งจักเที่ย บ่ถอนมันทิ้งปล่อยมันขึ้นอยู่นี่แหละ แต่เคยอั่น แต่กี้ว่าสิถอนมันทิ้งอยู่ แต่ว่าโอ้ มันก็พอได้ เก็บกินไป จับๆแจ๊บๆไป ลูกมันของบ่ใหญ่ ลูกมัน ลูกมันก็ส่ำเห็นนี่ล่ะ แต่ว่าหอมหอม หอม สะออนน้ำมัน กลิ่นมันหอมมันล่ะ อือฮึ ลูกน้อยก็น้อยโพด รำคาญเสียงรถนี่แหละเนาะพี่น้อง เออ อันเสียงรถว่าซั่น เสียงรถนั่นแหละ เขาเจ้าคล้ายๆว่าเจ้า ก่อสร้างกวดดินกวดทรายไป โอ้ย ลางลูกมันก็เละแล้ว เปิดหาอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลูก หอม หอมเด้พี่น้อง บ่เคยได้ดูแลมัน มันก็ขึ้นของมันเองเนาะ สิ ว่ามันสิหมดมันก็บ่หมดจักเที่ยเดะล่ะนี่ <laughs> มันอยู่ใต้ต้นมันนี่แหละเปิดหาเอา อืม เอาลูกเนี่ยขาวขึ้นพูนอยู่ ลูกมันน้อยลูก น้อยคักน้อยแน่ ลูกใหญ่ก็ใหญ่อยู่ดอกว่า เออ สวยงาม ตามท้องเรื่อง โอ้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ มีให้เก็บ จับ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 ไป นี่แหละมันก็ขึ้นอยู่เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกรอบนึงเพราะว่ามันยังมีลูกน้อยอยู่เต็มอยู่นี่ ลูกน้อยมันยังมีเต็มอยู่นี่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเด้อจ้าเด้อแค่นี้เนาะจ้าเนาะ